ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมบ้านลูน่าพังค์นะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาที่เว็บเว็บหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเว็บเกี่ยวกับการซื้อคีย์เกมนะครับ ใครที่เล่นเกมก็อยู่ในแพลตฟอร์มของ Steam อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆได้ดูคลิปนี้ครับสำหรับเพื่อนบางคนที่แบบว่าไม่รู้จะซื้อเกมอะไร นึกไม่ออก เดี๋ยววันนี้ผมบ้านลูน่าพังค์จะพาเพื่อนๆมาที่เว็บนี้เพื่อสุ่มคีย์นะครับ ครับเพื่อนๆแล้วเว็บไซต์ที่ผมจะบอกนะครับก็คือเว็บ Fanatical นะครับ ซึ่งเป็นเว็บซื้อเกมด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเว็บที่สามารถซื้อคีย์เกมได้ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาลอง Adventure Mystery Bundle นะครับ เป็นชุดแพ็กเกจของอาทางเว็บนะครับ ซึ่งเป็นเกม Adventure นะครับ ดูซิว่าจะได้อะไรบ้าง Adventure Mystery Bundle นะครับ แพ็กเกจนี้ผมเพิ่งเห็นนะครับ อาจจะเพิ่งปล่อยออกมาจากเว็บไซต์ เป็นแพลตฟอร์มของ Steam นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นของ Microsoft ด้วยนะครับ อันนี้ก็แพ็กเกจมีทั้งหมด หนึ่ง สอง และ สาม คีย์นะครับ สามารถ Activate ในประเทศไทยได้นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ แล้วก็สามารถจ่ายเงินผ่านทาง PayPal บัตรเครดิต Visa Mastercard แล้วก็ GPay แล้วก็ Alipay นะครับ มีหลายช่องทางให้เพื่อนๆ สะดวกทางไหนก็สามารถจะจ่ายทางนั้นได้เลย มีคนซื้อไปแล้วในแง่บวกนะครับหนึ่งล้านหนึ่งล้านอัพเลยนะครับ รีวิวในแง่ดีก็ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูดีกว่าว่าจะดีอย่างสมคำล่ำลือไหม อย่างที่เขาคอมเมนต์มา อันนี้ก็เป็น คีย์ครับ อันนี้มันเลือกอยู่ที่หนึ่งคีย์มันก็จะขึ้นแค่หนึ่งตัวนะครับเพื่อนๆ อันนี้ อย่างอันนี้ผมเลือกเป็นสอง ก็ราคาก็จะเป็นเพิ่มไปเป็น เก้าสิบสองจุดหก อย่างเงี้ยสามคีย์ก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดห้าเอ็ด ห้าสิบเอ็ด สตางค์ ถ้า หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดห้าเอ็ด สตางค์สามเกมซื้อก็จะตกอยู่ประมาณเกมละ สี่สิบ บาท หรือปัดเศษขึ้นไปก็ประมาณ สี่สิบเอ็ด บาทนะครับเพื่อนๆน่าเห็นไหม ก็ตกประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม บาท อันนี้มันก็ผมปัดเศษขึ้นไปนะครับสามเกม หนึ่งร้อยยี่สิบสาม บาท ตกเกมละ สี่สิบ สี่สิบแปด ประมาณนั้น ถือว่าถูก แต่ถือว่าถูกนี่เราไม่รู้นะครับว่า เราจะได้เกมอะไรเพื่อนๆ มีเลือก สาม หนึ่ง สอง สาม หรือ สาม คีย์ เดี๋ยวผมเอา สาม คีย์เลยแล้วกัน ดูซิว่าอาจะได้อะไร เกม Adventure นะครับ เป็น bundle ชุดแพ็กเกจของทางเว็บ Fanatical อันนี้พอเรากดเข้าที่ตะกร้าเนี่ยมันจะมีข้อเสนอนะครับ มีข้อเสนอมาว่าเอาชุดแพ็กเกจไหมสี่เกมจะลดราคาประมาณนี้แต่ผมไม่เอานะครับ ก็เอาแพ็กเกจธรรมดาแล้วครับที่ผมเลือกให้เพื่อนๆนะครับ เป็น Adventure Mystery Bundle นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดห้าสิบเอ็ด แล้วก็ทางสีน้ำเงินที่ผมป้ายไว้นั่นคือเป็นการชาร์จของ อาทางเว็บไซต์นะครับ ก็ชาร์จไป มีค่าชาร์จเล็กๆน้อยๆ อย่างถ้าใช้ของ PayPal เนี่ย เปอร์เซ็นต์ที่ชาร์จนี่ผมว่าน่าจะน่าจะมีมีมีพอสมควรจากที่ผมเคยใช้ PayPal ในซื้อของต่างประเทศนะครับเว็บเว็บไซต์ต่างประเทศ ก็จะมีการชาร์จในการใช้ PayPal อย่างบัตรเครดิต Visa Mastercard อันนี้ก็จะเป็นบางบางเว็บ ที่อาจจะไม่นะที่อาจจะไม่ไม่ชาร์จนะครับเป็นบางเว็บ แต่สำหรับเว็บนี้เดี๋ยวผมก็จะลองเลือกเป็น PayPal นะครับ พอดีมี PayPal ผูกบัญชีไว้ งานเราเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็กด proceed ได้เลย proceed to check out นะครับ proceed to check out มันก็จะมาขึ้นหน้านี้ทำอ่าเป็นขึ้นว่าเราจะจ่ายแบบไหน ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดห้าสิบเอ็ด สตางค์ อันนี้เราสามารถสกุลเลือกสกุลเงินได้นะเพื่อนๆเข้ามาในเว็บนี้แล้วก็สามารถเลือกสกุลเงินเป็นสกุลไทยได้ ในนี้ก็ อ่ามันเลือกเป็นบัตรเครดิตให้นะครับ เป็นการ์ด payment นะครับ ผมจะเลือกเป็น PayPal เมื่อเลือกเป็น PayPal เสร็จแล้วก็เลือกชำระเงินด้วย PayPal ก็จะสามารถกดที่ปุ่มเหลืองนี้แล้วก็ เข้าสู่กระบวนการ จ่ายเงินได้เลยนะครับ เป็นรวดเร็วนะครับ อันนี้ผมผูกบัญชีไว้แล้วกับเครื่องคอมนะ มันก็จะรวดเร็ว ส่วนเพื่อนๆคนไหนมี PayPal แล้วยังไม่ได้ผูกบัญชีไว้กับเครื่องก็ สามารถล็อกอิน ดำเนินการตามที่เขาแนะนำได้เลยนะครับเพื่อนๆก็ไม่ยากจนเกินไปนะแบบนี้ แต่น่าเสียดายที่นี่รู้สึกว่าจะไม่มีพวก True Money นะ ถ้าเป็นเว็บไซต์ Steam ก็จะมี อันนี้ละ your order is being เรียบร้อยเลยครับ your order is complete เรียบร้อย คำสั่งซื้อของคุณเสร็จสิ้นและสมบูรณ์แล้วนี่ก็จะขึ้นเป็นแบบนี้ เขาจะส่งอีเมลไปให้เรานะครับ หลังบ้านว่าเราสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเราเข้าไปดูใน order detail รายละเอียดของอคำสั่งซื้อของเราก็จะมีเป็นที่เราสั่งซื้อไว้นี่มีอยู่สามคีย์ มีการซ่อนโค้ดเอาไว้นะครับ หนึ่ง สอง และ สาม นี่ตามอันดับแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆกดหนึ่งอ่ากดที่ เนี่ย ตรงสีปุ่มสีส้มๆเนี่ย ก็เราจะได้เกมหน้ามาแล้ว อ่าเกมอะไรนะคลิปคลิปปี้คลิปปี้เทลทู เดี๋ยวเราลองไปดูใน Steam สิ อันนี้ผมแวบมาหน้า Steam ของผมนะครับ แล้วเราก็จะดูว่าเกมที่เราเปิดไปเนี่ย มันราคาเท่าไหร่ เออ มันราคาเท่าไหร่ นั่นไง หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับเพื่อนๆหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท
Once upon a time, in a land far, far away, there was a boy named
ถือว่า ถือว่า ถือว่าคุ้ม ผมว่าถือว่าคุ้มเลยแหละ
Lars, and he was an extremely resourceful boy, a caring and kind brother to his sister,
หนึ่งร้อยแปด สิบบาท ถือว่า อาจจะเป็น เกมอะไรเนี่ย ไม่เคยเล่นนะมันเกม
obedient to his father,
มันเกมอินดี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ นะเพื่อน
who was raising children alone
ๆใครรู้บ้างใครเคยเล่นบ้าง
after the unfortunate disappearance of their mother.
เกม นี้
The time was slowly passing by at their lovely cottage,
ดูคอมเมนต์จาก เว็บใน ภาษาไทย บ้านเราแล้วก็
and they lived happily ever
มีคนมาคอมเมนต์ในแง่ดีนะครับก็ถือว่าโอเคนะ
after. Or did they?
ถือว่าสอบผ่านอยู่ อืม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ
Because this is not a story full of girls and boys.
เกมนี้สามปีแล้วถือว่าไม่เก่ามากหนึ่งร้อยแปดสิบสองบาทเนาะไปแล้วครับหนึ่งร้อย
This is a story
เอ้ยหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าโทษทีเพื่อนๆไม่ใช่หนึ่งร้อยแปดสิบสองเนาะผมมองผิดนะ
full of terrors, darkness, and
เอาละผ่านไป
monsters. Young Lars
เกมแรก เพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูเกมที่สองกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมจะกดเลยดีกว่าดูซิจะได้เกมอะไร จะได้เกมอะไร เฮ้ยอะไรน่ะ อะไรวะน่ะ Time Fog Island Time on Fog
Alone
Island ดูซิว่าเท่าไหร่
will have to show his courage
เมื่อกี้ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทนะเพื่อน
by overcoming every obstacle,
ๆร้อยเท่าไหร่วะนะ
solve puzzles by
หนึ่งร้อยสองบาทเหรอ ถือว่า เป็นไงบ้างเอ้ยมันลดราคาอยู่เปล่า เนี่ย อืมเกมนี้เรตติ้งดีนะเนี่ยใครเคยเล่นบ้าง อ๋อสำหรับแบบชุดตอนนี้มันลดราคาต้อง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มีภาษาไทยด้วยมี interface เป็นภาษาไทยด้วยนะ เออ เล่นง่ายน่าจะเล่นง่ายเข้าไปอีกสองร้อย เท่าไหร่สองร้อยแปดสิบเก้า เดี๋ยวผมจะบวกเข้าไปเลยนะบวกสองร้อยแปดสิบเก้าบาท อืม คุ้มก็เกินราคาที่เราอันนี้ไปแล้วล่ะที่เราสุ่มไปแล้วล่ะ เราสุ่มไป หนึ่งร้อยเท่าไหร่หนึ่งร้อยยี่สิบสองบาทตีซะหนึ่งร้อยยี่สิบสามบาท ก็คือเกินราคารู้มาเกมที่สามเกมที่สามจะได้อะไร มาดูเกมที่สามกันเกมที่สามจะได้อะไร โอ้ โอ้ เกมดีปะเนี่ยน่าจะ Epic Chef Epic Chef ดูซิ ว่าได้เท่าไหร่ จำนวนเงินนี่ดูซิราคาโอ้โห เจ็ดร้อย ขึ้นหลักเจ็ดร้อยเลยอะ โอ้ คุ้มแล้วเนี่ย
Welcome to a place where every small morsel is big on flavor, where lazy spa days end with high-energy evenings, and where city streets meet miles of lush farmland.
เกมปีสอง พันยี่สิบเอ็ด ก็ถือว่าให้เกม ไม่นี่มากนะ ไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่เก่าจนเกิน ไปนะปีสองพันยี่สิบเอ็ดอยู่ใน ช่วงประมาณสามปีสี่ปีอะไรประมาณเนี้ย
A place where slow-paced agriculture meets fast-paced
จะหวังเล่นจะหวังให้เกม เอเอ
Where chefs meet and battle it out in proud
เนี่ยนะ มัน ไม่รู้ได้ป่ะ เดี๋ยว เพื่อนๆเดี๋ยวผมอาจจะไปเปิดอ่าคีย์สุ่มจากเว็บอ่ายอดฮิตอย่าง G ทู เอ นะ G ทู เอ ก็น่าลองแต่ G ทู เอ เนี่ยเขาจะมีบอกเลยนะว่าคีย์นี้สามารถออกเกมระดับ สาม เอ อ่ะระดับ เอ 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 ได้ ไม่รู้มีคนได้จริงเขาเปล่านะ อย่างพวกอะไรอ่ะ พวกเกมใหญ่ๆอ่ะ เออ อย่าง Spider-Man อะไรอย่างเงี้ย Hogwarts อะไรอย่างเงี้ย ที่ราคามันน่าจะขึ้นราคาตอนเต็มน่าจะหลักพัน ไม่รู้ได้จริงป่ะนะ
Welcome to a land of gastronomic delight.
แต่ขอแบบอย่าเปิดให้
Quaint restaurants and world-class cookery.
แบบได้ พวกเกมอิน ดี้
A place where taste buds tap dance on your tongue from the moment you arrive,
หลักสิบอะไร อย่างเงี้ยเลย ก็ทะลุไปแล้วนะ ครับ
the moment you bid farewell.
บวกอีกเจ็ดร้อยสิบเกมนี้เจ็ดร้อยสิบไป พันสอง นะ
Ambrosia!
พันสอง
Local produce freshly grown by our farmers is lovingly, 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 lovingly peeled, chopped,
ก็ เท่ากับได้กำไรไหมเกมนี้ก็ชุดนี้ที่ซื้อมานะ
stirred, tossed and crafted into delectable and unique dishes found nowhere else on earth.
พันหนึ่ง ประมาณพันหนึ่งพัน หนึ่งร้อยนะ เพราะว่าเราซื้อ
And then, and only then, do the food feuds begin.
ชุดแพ็กเกจคีย์ สุ่มมาหนึ่งร้อยยี่สิบสามบาทนะ เพื่อนๆเนี่ย
And cooks from all corners of the world
ก็
fight to become the epic chef!
กำไรไป หนึ่งหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าบาท
Welcome
เล่นหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวต้องลองเล่นนะ
to Ambrosia!
แต่เกมเขาน่าจะโอเคอยู่ละสามเกมนี้ เพื่อนๆเคยเล่นเกมไหนบ้างก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอก ว่าเกมนี้สนุกหรือไม่สนุกยังไงนะครับ อันนี้ผมยังไม่เคยเล่นเลยนะ ทั้งสามเกมที่เปิดเปิดคีย์มาทั้งหมดสามเกมเนี่ย อันนี้ก็เรียบร้อย เดี๋ยวเราอ่าถ้าเราเปิดมาอย่างเงี้ย เราก็สามารถกดตรงปุ่มส้มนี้เบิ้ลเข้าไปอีกก็จะเป็นการอ่าเขาเรียกว่าอะไร คีย์โชว์คีย์ของ Steam นั้นๆ เราก็ไปเปิดการใช้งานใน Steam นะครับ ของ เพื่อนๆ
Welcome to a land of wonder,
เข้าไปที่เกมได้
where memories are proved and then baked for a lifetime.
เลย แล้วเข้าไปที่เปิดใช้นะ
A place
เปิดใช้งานนี่ละก็จะมีช่องสำหรับใส่คีย์เกมเรียบร้อยแล้วครับแค่นี้เปิดใช้งานสำเร็จเลยปะเท่านี้เกมที่เราอ่าสุ่มมา
of winding narrow streets and friendly faces, of lush green fields and beautiful.
คีย์ที่เราสุ่มมาก็จะ ได้เกมนั้นก็จะไปอยู่ในคลัง ของเรานะครับ ในคลังเกม Steam ของเรา นี่ก็จะอยู่ในนี้อ่านี่ได้ล่าสุดแล้วมันจะก็ขึ้นตรงนี้หน้าล่าสุดอืมเดี๋ยวว่างๆถ้าว่างต้องลองลองลองเล่นสักหน่อยนะ ว่าจะเป็นยังไง อันนี้ก็อีกสองคีย์ก็ทำแบบเดียวกันได้เลยนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมาลองสุ่มเว็บไซต์นี้นะเอาเป็นไงบ้างครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสุ่มซื้อสุ่มคีย์นะครับเกม ยังไงเพื่อนๆก็ลองมาสุ่มกันได้สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เพื่อนกำลังใจกันลูน่าพังด้วยนะครับสำหรับวันนี้บาลูน่าพังก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ